สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเมนูง่ายๆอร่อยๆมานำเสนอนะครับ เมนูนี้นะครับสามารถทำได้ที่บ้าน ที่คอนโดนะครับ หรือแม้กระทั่งออกแคมป์นะครับ ก็ยังสามารถทำรับประทานได้นะครับ นั่นก็คือเมนูไข่ต้มยางมะตูม พร้อมกับน้ำยำแซ่บๆอร่อยๆทำง่ายๆเสร็จภายใน 5 นาที โอเคครับ เรามาดูวัตถุดิบกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับก็คือไข่นะครับนะฮะเราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 4 ฟองนะครับ ไข่นี้เราขอเป็นไข่ที่อุณหภูมิปกตินะฮะไม่ได้ไข่แช่เย็นนะ ถ้าไข่แช่เย็นนี่นะครับ ให้เราไข่เอาออกมาตั้งข้างนอกก่อนนะฮะให้มันอุณหภูมิมันเป็นปกติก่อนนะฮะอุณหภูมิห้องนี่แหละฮะนะครับ ต่อไปนะครับ น้ำเปล่านะครับ ไว้สำหรับต้มไข่นะฮะวัตถุดิบสำหรับทำน้ำยำนะฮะเราก็จะมีหัวหอมแดงนะครับ3หัวนะครับ กระเทียมนะครับ5กลีบนะครับพริกขี้หนูแดงนะครับ5เม็ดนะฮะหรือใครชอบพริกขี้หนูสวนก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เราไม่มีการกำหนดนะฮะว่าจะใช้พริกแบบไหนนะฮะขึ้นอยู่ความชอบของเรานะฮะต่อไปนะครับมะนาวนะครับ และสุดท้ายก็คือน้ำปลานะครับโอเค เรามาเริ่มนะครับ ต้มไข่เลยนะครับ เราก็ตั้งหม้อบนเตานะครับอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับ เราเติมน้ำลงในหม้อนะครับจำนวนน้ำนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนไข่ของเรานะครับ ถ้าจำนวนไข่เยอะนะฮะเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะครับแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่เบาๆนะครับ ค่อยๆใส่ไปนะฮะใส่แรงเดี๋ยวไข่แตก โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ไข่ลงไปแล้วนะครับเราก็เปิดไฟได้เลยครับ นะฮะผมจะใช้ไฟแรงสุดเลยนะครับเทคนิคอย่างนะครับให้เราใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับนะฮะ นิดนึงนะครับเพื่อให้เราสามารถปอกเปลือกไข่ได้ง่ายนะครับ ใส่ไปช้อนหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรารอนะฮะน้ำเดือดก่อนนะครับ ช่วงนี้เรารอน้ำเดือดนะครับเราก็ไปจัดการปอกเปลือกนะครับหัวหอมแดงแล้วก็ กระเทียมนะครับ ขอย้ำนะครับนี้เราใช้ไฟแรงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้น้ำมันเดือดก่อนนะฮะแล้วเราจะมาเริ่มจับเวลานะครับว่า เราจะใช้เวลากี่นาทีนะครับเพื่อทำให้เป็นไข่ยางมะตูมนะฮะเน้นย้ำอีกนิดนึงนะครับ ไข่ที่เรามาใช้ในการต้มนะฮะ เราใช้ไข่ในอุณหภูมิห้องปกตินะครับเราอย่าใช้ไข่แช่เย็นนะครับถ้าเราใช้ไข่ที่อยู่ในตู้เย็นนะครับให้เราเอาไข่นั้นออกมาก่อนนะครับเพื่อให้อุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิในห้องนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาเราใส่ลงไปแล้วถ้าเกิดเราไข่เย็นๆแล้วเข้าไปต้มเนี่ยนะฮะ ไข่อาจแตกได้นะโอกาสแตกสูงมากนะครับ โอเคนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มจับเวลานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้เป็นไข่ยางมะตูมนะครับ เราจะจับเวลาต่ออีก 4-6 นาทีนะครับนะฮะตอนนี้ผมจะใช้ 5 นาทีนะครับ เพื่อให้ออกมาเป็นไข่ยางมะตูมที่ไม่เละมากหรือไม่แข็งมากนะครับ โอเคนะครับ จับเวลาดูนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราครบ 5 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟนะครับ เราจะทิ้งไข่สักพักนึงครับประมาณ 1 นาทีนะครับเพื่อให้ไข่แดงเซ็ตตัวนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับ เราก็จะเอาไข่ที่เราต้มนี้นะครับ ไปแช่ในน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะครับน้ำเย็นนะฮะน้ำปกตินะครับ เพื่อน็อกไข่เอาไว้นะให้ไข่แดงแข็งตัวนะครับ จากที่เราต้มไข่นะครับ ตามขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาไข่ที่ต้มนะฮะมาแช่ในน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะฮะหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับ เพื่อน็อกไข่นะครับ เพื่อไม่ให้ไข่แดงแข็งตัวนะครับ ประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปอกไข่กันนะครับ เห็นไหมฮะ ไข่เราจะปอกง่ายนะครับ เพราะเมื่อกี้เราใส่เกลือเข้าไปนะฮะในน้ำนะครับ เพื่อให้เปลือกไข่มันร่อนนะฮะออกจากตัวไข่นะครับ ซึ่งก็มีเทคนิคอย่างนึงนะครับ ไข่ถ้าเกิดต้องการให้มันปอกง่ายนะครับ ควรจะเป็นไข่เก่านะฮะถ้าเกิดเป็นไข่สดไข่ใหม่เนี่ยนะครับ จะปอกยากนิดนึงนะครับ อาจจะติดไข่นะครับ เปลือกอาจจะติดที่ ตัวไข่นะฮะ เห็นไหมฮะไข่สวยนะครับ ไข่เปลือกไข่จะร่อนออกจากตัวไข่นะครับ ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะได้ไข่มาฮะ 4 ฟองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไข่เราจะเป็นยางมะตูมไหมฮะ เราก็ใช้มีดผ่านะครับ โอเค อันนี้ดีกว่า สวยดี โอเคนะครับ ผ่าครึ่งเลย โอเคนะครับ อันนี้นะครับ อาจจะแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เราใช้ไฟ 5 นาที ถ้าเกิดไฟ 4 นาทีปุ๊บอาจจะเยอะกว่านี้นะฮะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคนะครับ 4 นาทีนะครับ ตัวยางมะตูมนี่อาจจะเหลวนะครับ ก็คือจะเยิ้มกว่านี้นะครับ อันนี้เราใช้ 5 นาทีในการต้มหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้คือกึ่งกึ่งออกมาทางสุกนิดนึงนะครับ 6 นาทีก็อาจจะสุกกว่านี้นิดนึง ถ้าเกิด 7 นาทีนี่คือสุกหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ทำน้ำยำกันเลยนะฮะ อันนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราแกะเปลือกนะครับ กระเทียมนะครับ หัวหอมแดง แล้วก็ตัวพริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มะนาวนะฮะ เราก็มาซอยนะครับ นะฮะ หัวหอมก่อนเลยนะครับ ส่วนกระเทียมนะครับ เราก็จะซอยเหมือนกันนะครับ เราจะซอยแนวขวางนะครับ เราจะใส่น้ำปลานะครับ อัน <coughs> นี้ผมจะใส่ประมาณ 3 ช้อนนะฮะ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคนะครับ 3 ช้อนโต๊ะ โอเคครับ นี่มะนาวนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มะนาวของเรา อันนี้จะเป็นมะนาวไร้เม็ดนะฮะ น้ำจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะลูกมันใหญ่ ครับ นะ โอเค เราก็จะบีบประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้ เรียบร้อยครับ น้ำยำแบบง่ายๆนะครับ ทำทานกับไข่ต้มนะฮะไข่ต้มยางมะตูมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วกด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามผลงานของเรานะครับ แล้วฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับผลงานของเราในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากนะครับ